สวัสดีครับ ผมนายบัณฑิต ทิพชานายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย วันนี้ผมดีใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาสื่อสารทักทายพูดคุยกับศิษย์เก่า และก็ผู้เข้ามาร่วมงานในงานคืนสู่เหย้า 2566 ในโอกาสที่ครบรอบ 68 ปีของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ผมเองก็เป็นศิษย์เก่ารุ่น 34 ครับ ซึ่งผมเองก็ได้มีโอกาสกลับมายังสถาบันอันเป็นที่รักของเรา ตอนที่ปี 53 ปี 54 นะครับ ก็ได้มาร่วมเป็นกรรมการของสมาคมนักเรียนเก่า และได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับสมาคมผู้ปกครองและครู และก็โรงเรียนรวมทั้งองค์กรอื่นๆในการที่จะช่วยเหลือในภาคการศึกษา และก็สนับสนุนในการที่จะให้ศิษย์เก่ากลับมาสู่สถาบันอันเป็นที่รักด้วยการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันเลยทำให้เกิดความผูกพันในสถาบันเป็นอย่างมาก เราได้เห็นเลยว่าการที่เด็กๆคนหนึ่งจบจากสถาบันล้วนแล้วแต่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือความร่วมใจของผู้ปกครองของศิษย์เก่าของครูบาอาจารย์นะครับ เลยทำให้โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยได้มีการพัฒนาต่อยอดก้าวไปเป็นโรงเรียนชั้นนำของประเทศไทยนะครับ สิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่ามันจะมีความยั่งยืนแน่นอนครับ เพราะว่าพวกเรามีความสมัครสมานสามัคคีครับ ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนะครับว่า ปัจจุบันสมาคมผู้ปกครองและครูเรามีกิจกรรมสตาร์ทอัพอาชีพในฝันเตรียมพร้อม ที่จะพบกับอาชีพในอนาคตของลูกๆนะครับ ซึ่ง นักเรียนทั้งหลายก็มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวอาชีพต่างๆ ซึ่งหลายๆท่านที่ประสบความสำเร็จจากการเป็นนักเรียนเก่าก็ได้กลับมาถ่ายทอดให้น้องๆเหล่านี้กลายเป็นไอดอลเขานะครับ ให้เขารู้ว่าวันข้างหน้าเนี่ยตัวเองจะต้องเรียนอย่างไรนะครับ เรียนสาขาอะไรถึงจะไปอาชีพนั้น แล้วก็เห็นภาพแห่งความสำเร็จนั้นนะครับ นี่แหละครับเป็นสิ่งที่สมาคมผู้ปกครองและครูเราได้ให้การสนับสนุนโดยมีสมาคมนักเรียนเก่าที่มีพี่ๆ ได้เข้ามาเป็นต้นแบบให้นะครับ เหล่านี้ครับเราจะมีการจัดงานวันที่ 12 มีนาซึ่งเป็นวัน รวมประชาคมสามเสนทั้งหมดนะครับมาร่วมในสู่งานวิ่ง การกุศลนะครับ เงินที่ได้มาจากการกุศลครั้งนี้ก็จะมาใช้ในโครงการสตาร์ทอัพเตรียมพบกับอาชีพในฝันของ ลูกๆนักเรียนปัจจุบันทั้งหมดเป็นเรื่องของอนาคตชาติ พวกเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้อนาคตชาติสำเร็จไปด้วยกัน ผมก็ถือว่า ทุกปีเราก็จะมีการจัดงานร่วมกันระหว่างสมาคมผู้ปกครองสมาคมนักเรียนเก่าแบบนี้แหละครับ นะครับ แล้วก็ยังมีองค์กรอื่นๆที่ร่วมด้วย อย่าลืมนะครับ เรามีโรงเรียนที่เป็นผู้ขับเคลื่อนนะครับ ฉะนั้นเราทั้งหลายในฐานะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน ผู้ปกครอง คุณครูเราจะมาร่วมกันส่งเสริมเพื่ออนาคตชาติของเราขอบคุณครับ